ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ก็จะมาพูด ทอล์กกันก่อนนอนนะคะ ก่อนที่เราจะไปสวดมนต์นอน แล้วก็ รักษาสุขภาพนะคะก็มีอาการแปลกๆเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับที่เราไปฉีดวัคซีนไหมนะ ไม่อยากจะวินิจฉัยอย่างนั้นเพราะเราก็ไม่ใช่หมอนะแต่ฉีดวัคซีนมาตั้งแต่ธันวาแต่รู้สึกว่าเข็ม2ไฟเซอร์เนี่ยอาการเราเริ่มแปลกๆนะคือเหมือนหรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นสุขภาพเราเองก็ได้นะเนี่ยหัวเข่าของโค้ชสองข้างเนี่ยมันรู้สึก บางครั้งนะคะนั่งอยู่เนี่ยหรือว่าบางทีเรานอนนะคะนอนกลางคืนเนี่ย หรือว่านั่งอย่างเงี้ยนะคะนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งห้อยขาตามเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่อิริยาบถทุกๆวันในหนึ่งวันเราจะรู้สึกว่าหัวเข่า ของโค้ชสองข้างมันร้อนๆเหมือนมีลูกไฟอยู่ ในขาอยู่ในหัวเข่า นะคะแม่ก็บอกว่าให้ไปหาหมอดูนะคะยังไม่มี เวลาไป อาจจะรอไปถามหมอ ในรอบที่ตามหมอนัด อีกอาการหนึ่งที่ เดือนเมษา ขออภัยค่ะเดือนเมษาก็เป็นไปได้นะคะหาเริ่มหาว คือวันนี้กิน แทบไม่ได้กินกาแฟสดไม่ได้กินเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะคะกินกาแฟชงก็เป็นอย่างนี้ นะคะก็ไม่มีอะไรหรอกก็วันนี้เราก็มา พูดกันแบบว่า สบายๆเนาะ ในมุมของเรากันนะคะ ก็ถ้าใครมีความสุขอยู่นะคะมีความรู้สึก มีความสุขแฮปปี้ก็ดีใจด้วยนะคะ เราทุกคนในปีที่แล้วเนี่ยก็มีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจเนาะเศร้าแซดสำหรับอันนี้กรณีสำหรับคนที่มีเรื่องผิดหวังนะคนที่มีเรื่องแฮปปี้สมหวังก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะอันนี้สำหรับมาให้กำลังใจนะคะคนที่ ผิดหวังสูญเสียนะคะ หาถุงใส่ หาถุงขยะใส่ สูญเสียเศร้าแซดนะคะ ก็มีกำลังใจให้นะคะก็ไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะเพราะว่าหลายคนเขาก็เป็นนะคะเพราะว่า เนี่ยอย่างคนทำงานเขายังดีนะเขายังมีลุ้นโบนัสใช่ไหมอย่างโค้ชอะโค้ชทำงานอิสระโค้ชก็ไม่มีโบนัสเห็นไหมมันก็เป็นความถ้าคุณบอกว่าทำงานสบายแต่ว่าโชคร้าย โชคดีคือทำงานสบายโชคร้ายคืออะไร ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะคะ มีทั้งผลดี มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ งานอิสระก็เห็นไหมก็ไม่ได้โบนัสปลายปีใช่ไหมล่ะ เราทำมากเราก็ได้มาก เราทำเราก็ได้ เราไม่ทำเราก็ไม่ได้ หรือว่าบางทีทำแล้วก็ยังไม่ได้ มันไม่ได้ฟิกตายตัวรายได้ใช่ไหมแต่คนที่ทำงานบริษัทงานประจำหรือว่าเป็นงานโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะได้โบนัสเห็นไหมนี่ก็คือพยายามหาข้อดีในงานของคุณให้เจอพยายามอยู่กับมันแล้วมีความ happy นะคะ ไม่คุณต้องหาจุดข้อดีของสิ่งที่คุณทำที่คุณบอกว่ามันเบื่อหน่าย ถ้าคุณไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่ดี มันจะทำให้คุณท้อแล้วก็ไม่มีกำลังใจในการทำงานนะ มันก็ช่วยได้นะคะ เราแค่เปลี่ยนความคิดของเราเล็กๆน้อยๆมันช่วยได้นะ ไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะโค้ชเคยผ่านมาก่อน เมื่อก่อนที่ทำงานแล้วมันหนักบางทีมันคิดไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะเราไปโฟกัสแต่ข้อเสียของมันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เรา พอหลังเลิกงานแล้วเราลองกลับไปทบทวนสิว่าข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือเราก็มีการลุ้นนะคะลุ้นทุกเดือนว่า เอ้ย ลุ้นทุกปีว่าเราจะได้โบนัสยังไง ใช่ไหม มันเป็นความหวังนะคะ มันเป็นความหวัง มันเป็น แรงมันกระตุ้นให้คุณน่ะ ทำงานให้ดีขึ้น มันเป็นเป้าประสงค์ของทุกคนที่เป็นพนักงาน นะ มีหัวใจเป็นพนักงาน ในทุกสาขาอาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่ในเป็นระดับ พนักงานเนี่ยก็ขอให้คุณภาคภูมิใจ นะคะว่าเนี่ยคือไม่จำเป็นมันยังไม่ถึงเวลาของคุณที่บางคนก็อยากจะแหมรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเห็นเขาลงคลิปว่าแหม วัยรุ่นสร้างตัวออกมาสร้างซะจริงๆมันก็